สวัสดีเหล่าอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กับในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในช่วงรีวิวตัวละครล่วงหน้ากันนะครับ ตัวละครที่เราจะมารีวิวครั้งเนี้ยเขาก็คือลูเซอร์นั่นเอง ต้องอธิบายที่มาที่ไปก่อนนะว่า ลูเซอร์คนเนี้ยไม่ใช่ลูเซอร์คนเดียวกับ ในแอนิเมชันนะ เพราะว่า ลูเซอร์อ่ะเขาคือตัวละครจากเกม Phantasy Star Online 2 นะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว ก็มาจากเกมเดียวกันก็ต้องเป็นคนเดียวกันสิ คือ เขาเป็น คนเดียวกันแต่เป็นคนละคนกันนะ งงไหม เดี๋ยวอธิบายที่มาที่ไปก่อน คือที่พวกคุณอาจจะคิดว่าเป็นลูเซอร์ ที่เหมือนกันในแอนิเมชันเนี่ย อันนั้นเขาคือ Oracle ลูเซอร์นะ ก็คือลูเซอร์ที่เป็นหัวหน้าคุมยันแม่ Oracle ของชาวอาร์ตอ่ะ อันนั้นจะมีความแตกต่างนิดนึง แต่ลูเซอร์ที่เราเห็นในเกม IDOLA เนี่ย เขาคือลูเซอร์จากโลกแห่งความทรงจำ Akashic Record หรือ ที่ชาวอาร์ตมักจะเรียกว่าโอเมก้า ลูเซอร์นะ ซึ่งตามโปรไฟล์เขาจะบอกว่า เนี่ยเขามาจากโลกแห่งความทรงจำนะ แล้วเขาก็เป็นองค์ชาย ของอาณาจักรเมจิกคิงดัมเควนโต มีนามว่าลูเซอร์ลาสเลเควนโตนะ เห็นไหมล่ะ แล้วก็ คือเขาเป็นพี่ชายของแฮร์เรียตนะ ก็คือแฮร์เรียตเนี่ยคือน้องสาวของลูเซอร์นั่นเอง ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ จะแนะนำทำไมวะคนที่ชื่อแฮร์เรียต คือในอนาคตของเกมเนี่ย มันจะมีตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกับแฮร์เรียตเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยจะแนะนำให้ เพื่อ รีวิวตัวละครครั้งหน้า จะได้อธิบายกันง่ายๆนะ อ่ะ เรามาดูอีโดล่ากันดีกว่า เนื่องจากเขาเป็น ชาวโอเมก้านะ เขาก็เลยไม่มีอีโดล่านะ เรามาดูร่างต้นของเขาดีกว่านะ ลูเซอร์ ขอเรียกลูเซอร์ย่อๆแล้วกันว่าลูเซอร์นะ เพราะว่า ถ้าจะให้เรียกทั้งชื่อทั้งสกุลเลยเนี่ย มันยาวนะ เอาเป็นว่าคนนี้คือโอเมก้าลูเซอร์นะ ไม่ใช่ โอราเคิลลูเซอร์ ร่างต้นของเขาเนี่ยก็คือ natural นะ อยู่ได้ทั้งสองฝั่ง มีธาตุลมเป็น type สายโจมตีนะ แล้วก็ เขามีอาชีพ Photoner จริงๆแล้วอาชีพ Photoner ก็อธิบายว่าเท่าที่ผม ไปศึกษาเองกับไปถามเพื่อนในกลุ่มที่เขาเล่น PSO 2 อย่างช่ำชองเนี่ย เขาอธิบายว่า Photoner มันคืออาชีพของมันไม่ได้เป็นอาชีพอ่ะมันเป็นชนเผ่าโบราณ ที่ชอบทำการวิจัยสิ่งต่างๆ แล้วในหนึ่งในบรรดาการวิจัยต่างๆเนี่ยก็มีความชิบหายเกิดขึ้น ความชิบหายที่ว่านั้นก็คือพวกดาร์คเฟลนั่นเอง ทำให้เกิด บอสใหญ่ของเกมที่ชื่อความมืดที่ไม่มีสิ้นสุดอะไรนั่นแหละ นะลูเซอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นแหละ อ่ะเราก็เล่าที่มาที่ไปหมดแล้วเนาะ นิสัยของลูเซอร์เนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้แล้วก็ชอบเติมเต็มความรู้ เรื่องที่เขาสงสัยเขาก็จะหาด้วยตัวเอง พูดง่ายๆคืออาจจะคล้ายๆกับลูเซอร์ที่เป็น Oracle ก็ได้นะ ที่แบบ ถ้าใครเคยดูแอนิเมชันก็จะรู้ว่าเขาต้องการความรู้ทุกอย่างของจักรวาลนี้ถึงขั้น ต้องรวมร่างกับชิออนน่ะ แต่อันนี้ลูเซอร์คนนี้จะค่อนข้างต่างกันนิดนึงในจักรวาลโอเมก้านะ จักรวาลโอเมก้าเนี่ยเขาเป็นคนที่รักน้องสาวตัวเองค่อนข้างพอสมควรนะ แต่ ก็พูดไม่ถูกเหมือนกันอ่ะผมก็จำได้เลือนลางมากๆเพราะว่า ผมเล่นแค่ไม่กี่ครั้งเองมั้งในดาวโอเมก้าเนี่ยเพราะว่า ผมข้าม chapter ลูเซอร์พอสมควรอ่ะ ถึงจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีบทบาทก็เถอะ อ่ะเรามาดู จุดเด่นของอาชีพนี้ดีกว่า คือพูดตรงๆนะ ลูเซอร์เนี่ยเขาเกิดมาเพื่อ PVP กับ Arena โดยเฉพาะ อาจจะมี IDOLA Battle แถมมาด้วยเพราะว่าเขาทำได้ทุกอย่าง แต่ไม่สุดสักทางนะ ก็คือทำได้ทุกอย่างแต่ไม่สุดสักทาง เรามาลองเล่นกันดูดีกว่า ด่านที่ผมจะเล่นเนี่ย ก็คือสมุดธาตุน้ำ80นะ เพราะว่าลูเซอร์เนี่ยเขาเป็นสายที่ ถ้าชนะธาตุจะได้ผลประโยชน์มากกว่าก็คือจะเก่งอ่ะ อุ้ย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  ประจำเลย <laughs> ลืม ไม่เป็นไร เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวผม ลดให้ดูก่อน ท่าของลูเซอร์เนี่ย ไอ้ขั้นแรกมันมีชื่อว่า ฮาโดโคเทชิกินะ ก็จะเป็น สมการหายนะนะ ส่วนขั้นต่อมาเนี่ย มันก็มีชื่ออีกเหมือนกันก็คือฮาโดโฮเทชิกิเทนไคนะ ก็เรียกว่าสมการกาลียุ จะเป็นการโจมตี2ตัวนะ สุ่ม2ตัว แต่ขั้นแรกจะตีตัวเดียว ขั้นที่2เนี่ยจะสุ่มตี2ตัว ถ้าชนะธาตุเนี่ยจะเพิ่ม damage อีก 20% นะ ก็คือโจมตี weak เนี่ย weak ก็คือชนะธาตุนั่นแหละ เอาง่ายๆ อ๋อใช้นี่ไป ไม่เป็นไร skill ที่ผมใช้ไปเมื่อ ตอนแรกสุดที่ auto มันมีชื่อว่า Photon Absorber นะ Photon Absorber เนี่ยเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวนะ ก็คือ เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย จะลดแต้มธาตุอีกฝ่ายไป2แต้มนะ แล้วก็เพิ่มแต้มธาตุลูเซอร์ไปอีก2แต้ม ก็คือธาตุลมนะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีตัวเองอีก 20% 3 turn นะ ต่อไปเนี่ยคือท่า ออเทอร์นาซันนะ มันจะเป็นการโจมตีสุ่ม2ตัว เวทนี้กำชับว่าออกตัวไวที่สุดเป็นคนแรกนะ ก็ลูกปีกเนี่ย มันจะเป็นการออกตัวไวนะ แต่กรณีที่มีคนกดใช้ skill ลูกปีกพร้อมกันเนี่ย มันจะนับตรง speed เป็นอย่างแรกนะ speed ลูเซอร์จะอยู่ที่630 กว่าๆก็ ถ้าสำหรับใน EP 2 ก็ค่อนข้างช้านะ ออกตัวไวแล้วก็ เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย จะเพิ่ม bug weak attack ให้อีก 30% ก็เอาง่ายๆทำให้ทุกคนเนี่ยโจมตีชนะธาตุแรงขึ้นอีก 30% นะ ก็เดี๋ยวใช้ให้ดูโจมตีสุ่ม2ตัว
この程度か。力とはこう扱う。
研究成果を見せてあげよう。
ต่อไปถ้าไม่ตายเนี่ย หรือ Elemental Blast เนี่ย มีชื่อว่า Diffusion Ray นะ Diffusion Ray หรือแปลว่า ลำแสงแยกมวลสารเนี่ย ก็ เป็นถ้าไม่ตายโจมตีหมู่นะ แล้วก็เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ย ความเร็วลดลงไป 50% นะ ก็คือลด speed อีกฝ่ายนั่นแหละ 3 turn
楽しませてくれよ。これならできる。理論上は間違いなく可能だ。ディフュージョンレイ。これはどうかな。この程度か。この程度か。
อาชีพ Photoner เนี่ย ตอนนี้ในเกมมีแค่ลูเซอร์เท่านั้นที่ใช้อาชีพนี้นะ เป็นจุดเด่นก็คือโจมตีสุ่ม2ตัว ซึ่งจะดีมากๆใน PVP
これはどうかな。
เอาไปฟาร์มก็ได้นะ เพราะว่า
程度か。
ข้อดีของลูเซอร์เนี่ยคือ Photon Absorber เนี่ย มันจะเพิ่มท่าตัวเอง2แต้มไง แล้วก็ ไปลดแต้มท่าได้ด้วย ลดแต้มท่าอีกฝ่ายอีก2แต้ม ก็เพิ่มพลังโจมตีอีก คือเป็นตัวที่เน้นเกมไวมากๆใน arena ถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมลง arena บ่อยๆเนี่ย ก็จะเห็นว่าผมก็ใช้ลูเซอร์เนี่ยลง arena อ่ะ เราใช้ Photon Absorber ให้ดูแล้วกัน
おとなしくしたまえ。この程度か。この程度か。証明の
สบายๆเลยลง 80 นี่คือวิธีเล่นลูเซอร์นะ อ๋อ ผมลืมบอกไป ลูเซอร์เนี่ย เขาเป็นตัวละคร 5 ดาว Star Fest นะ ก็คือ ไม่ลงตู้ปกตินะ จะลงแต่ตู้ Star Fest เท่านั้น ก็คือ มันจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกาชา Step Up นะ แล้วก็ตู้ที่เป็น Star Fest ลมมิดอ่ะ ที่มันจะเป็นตู้รวมแบบ อาจจะมี เจเน่ ลูเซอร์ หรืออะไรพวกเนี้ยที่เป็นธาตุลมอ่ะ ก็สามารถไปกดสุ่มด้วยตั๋วได้นะ แล้วก็ใช้บาร์สเตล่าช่วยได้ด้วย ที่มันจะเป็นตู้รวม Star Fest อ่ะ มันจะมีบางทีก็มีรวมนะ แต่ครั้งแรกสุดเนี่ยก็คือจะเป็นตู้ กาชา step up 5 step นะ แล้วก็จะมีกาชา arena ที่มี symbol ของลูเซอร์ ซึ่งใบนั้นก็แจ่มใช้ได้ เพราะจำได้ว่าช่วงหนึ่งใช้ใน arena บ่อยๆ แต่ผมไม่ได้สุ่มไง คือด้วยความส่วนตัวตอนนั้นผมไม่ได้ชอบลูเซอร์ขนาดนั้น ตอนนี้ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นเหมือนกัน แต่ตัวละครมันเก่ง
今日は誰を鍛えるの？
อ่ะ เรามาเปลี่ยนสายดีกว่า สำหรับคนที่เพิ่งเคยมาดูคลิปหรือแวะเข้ามาดูเนี่ย ผมจะแถลงนโยบายว่า ที่ญี่ปุ่นเนี่ย หรือเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย เขาไม่ได้เปลี่ยนสายด้วยคัมภีร์นะ เขาจะสามารถเปลี่ยนสายได้ทุกเมื่อ และกลับร่างเดิมได้ทุกเมื่อนะ ก็มีแค่นั้นแหละ ส่วนคัมภีร์เนี่ยจะเอาไว้ลงหัวใจพิเศษนะ ที่มันจะลงไวกว่าอีเวนต์ปั๊มหัวใจธรรมดา ซึ่งเดี๋ยวผมรอตัวละครใหม่อีกสัก2ตัวนะ ผมจะได้ลงปาร์ตี้ให้พวกท่านดู อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละร่างของลูเซอร์เป็นยังไง นี่คือแต่ละร่างของลูเซอร์นะ ซึ่งอย่างที่เห็นเนี่ย ว่าโหออกแบบมาแบบ เอาใจชาว art ซะเหลือเกิน คือทางขวาเนี่ย มันเป็นร่างของ Oracle Loser นะ ส่วนทางซ้ายเนี่ย เป็นร่างที่เป็น Dark Fault Loser นะ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Dark Fault นะ ทางซ้ายเนี่ยเขาเป็นสายชนะธาตุนะ อย่างที่เห็น ก็คือมี VA แท็เพิ่มขึ้นอีก 20% คือเอาง่ายๆว่าไปตีธาตุน้ำก็จะแรงขึ้น ส่วนทางขวาเนี่ยเขาเป็นสายความเร็วนะ speed เร็วมาก 728 คือที่ผมต้องอธิบายก่อนว่า เมื่อก่อนอะที่ผมคิดว่าลูเซอร์เป็นสายความเร็วเนี่ย เพราะว่าสมัยนั้นน่ะเขาไม่มีการแบ่งสายเป็นสายโจมตีสายป้องกันอะไรใน EP 1 เลยนะ ผมเลยเข้าใจผิดว่าลูเซอร์เนี่ยไวเป็นอันดับหนึ่ง คือเพิ่งจะมีการแบ่งสายตอน EP ที่2นะ ต้องเคลียร์ความเข้าใจผิดกันอันนี้ก่อน แต่สำหรับผมเนี่ยลูเซอร์ยังไงก็ไวอยู่ดี ถ้าเล่นสายไอ Chaos นะ สายรอก็เอามาลง PVP ก็ได้เช่นกัน แล้วก็ใช้ได้ดีด้วย สายที่ผมจะเลือกคือสายรอนะ แต่ผมจะเล่น Chaos ให้พวกท่านดูก่อน Chaos เนี่ย skill ส่วนใหญ่อะมันจะคล้ายกับ Dark Fault นะ จุดเด่นของพวก Dark Fault ส่วนใหญ่อะมันจะมี skill มันจะมี buff debuff พิเศษชนิดหนึ่งก็คือพวก คำสาปนะ ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูแล้วกัน แล้วถ้าใครเคยเล่น Phantasy Star Online 2 เนี่ย จะรู้ความพิศวงของ Dark Fault Loser เป็นอย่างดีนะ เพราะว่าที่เป็นร่างจริงของมันที่เป็นนกฮูกตัวใหญ่ๆเขาสามารถเร่งเวลาแล้วก็หน่วงเวลา และสุดท้ายก็คือหยุดเวลาได้ ซึ่ง อารมณ์เหมือนสู้กับดีโอนั่นแหละ ดีโอจากโจโจ้ แต่เราสามารถ จัดการเรื่องหยุดเวลาได้นะ มันมีเงื่อนไขพิเศษอยู่ ไปหาเอาเองแล้วกันสำหรับคนเล่น PSO 2 เนื่องจากลูเซอร์ที่ผมมีเนี่ย คือบวก8ไปแล้วไง แล้วก็ up level จนเต็มเนี่ย คือผมใช้ลูเซอร์ในการลง IDOLA Battle ด้วย สำหรับสาย Chaos นะ แต่ผมเพิ่งไปดู tier ของญี่ปุ่นมาเนี่ย เขาบอกว่ามีบทบาทใน arena พอสมควรนะ ก็เลยงง เอ๊ะ มันจะมีได้ยังไงวะ คือเนื่องจากว่าลูเซอร์สายเนี่ย มันเป็นลูเซอร์สายโจมตีเป้าเดี่ยวไง ถ้าไม่ตายมันเป็นโจมตีเป้าเดี่ยว ผมก็เลยคิดว่า เล่น IDOLA Battle น่าจะเหมาะสมมากกว่านะ อ่ะ เรามาเล่นให้ดูดีกว่า ไอเนี่ย การโจมตีพื้นฐานธรรมดาเนี่ย ก็ยังเป็น ฮาโดโฮเทชิกินะ สมการหายนะ ก็ยังเป็นการโจมตีสุ่ม2ตัวเหมือนเดิมนะ ถ้าชนะธาตุก็จะตีแรงขึ้นอีก 20%
無駄だ。ゴミがゴミがゴミが。
ขั้น2ก็เป็น ฮาโดโฮเทชิกิเทนไคนะ ก็เป็นสมการกาลียุค นะโจมตีแรงขึ้นนะ แล้วก็ คือพลังโจมตีมันเพิ่มมากขึ้นแหละ แล้วก็จุกสุ่ม2ตัว ถ้าชนะธาตุเนี่ยจะตีแรงขึ้นอีก 20% นะ
あまり煩わせる。ゴミがゴミがゴミが。
Photon Absorber ก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็คือโจมตีเป้าเดี่ยว ลดแต้มธาตุอีกฝ่าย2แต้ม เพิ่มแต้มธาตุตัวเอง2แต้ม ก็คือธาตุลมนะ เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองอีก 20% เพิ่มพลังโจมตีก็คือเพิ่มเฉพาะลูเซอร์นะ3 turn
あがいても無駄さ。
แต่อันนี้จะต่างกันหน่อยเพราะว่า พลังของลูเซอร์ปกติเป็นสีขาวเนาะแต่อันเนี้ยจะเป็นพลังแบบ Dark Fao ไงจะเป็นสีม่วงๆอ่ะ นี่ไง อันนี้ skill เปลี่ยนนะจาก ออโต้นาซังเนี่ยออเทอร์นาซังเป็น ดาวเอ็นนะดาวสึกเอ็นก็ เป็น skill โจมตีทุกตัวนะ กำชับไว้ว่าออกตัวไวเป็นคนแรกนะ ถ้าชนะธาตุเนี่ยจะโจมตี 30% นะ weak สำหรับผม weak ก็คือชนะธาตุนั่นแหละ ถึงจะได้ผลมากกว่า ถ้าชนะธาตุเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้น 30% 3 turn และทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดคำสาปนะ คำสาปในที่เนี้ยมันจะเป็นคำสาปที่ว่า ลด max HP อีกฝ่ายหนึ่งอะลดลงเรื่อยๆนะและสามารถ stack ได้ด้วย ถ้าใครเคยเล่น บอสใหญ่เทเทอร์อะมันจะเป็นอารมณ์นั้นแหละ เมื่อใช้ดาวเอ็นเนี่ยก็ยัง buff ไอ้นี่เหมือนเดิมนะ V Attack เรามาไอ้นี่ดีกว่า ถ้าไม่ตายมันเป็นถ้าไม่ตายเดี่ยวนะสิ ก็ เอาไงดีโจมตีไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ต้องรอ3 turn
あまり煩わせる。ゴミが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 。あまり煩わせる。ゴミがゴミがゴミが。あまり煩わせる。ゴミがゴミが。
ขออธิบายดาวเอ็นใหม่นะ ออกตัวไวเป็นคนแรก แล้วก็จะบักโจมตีชนะธาตุอีก 30% นะ แล้วก็โจมตีทุกตัว และทำให้อีกฝ่ายเนี่ย ติดคำสาปนะ 100% เนี่ย คำสาปนี่คือมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีรูปม่วงๆเนี่ย แล้วก็ มันจะไปลด max HP และสามารถ stack ได้นะ ก็คือ เมื่อใช้ skill นี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ มันจะไป ลด max HP เรื่อยๆเรื่อยๆจน เราสามารถจัดการได้ง่ายๆ ตีธรรมดาก็ตายแล้ว
あまり煩わせる。
เรามาใช้ นี้แล้วกันนะ ใช้ Photon Absorber buff ตัวเองก่อน
あがいても無駄さ。
ゴミが。ゴミが。
ต่อมาเนี่ย เราจะมา ดูทั้งไม่ตายกับ Elemental Blast เนาะ ทั้งไม่ตายเนี่ยมีชื่อว่าCatastrophe Ray นะ ก็คือลำแสงทำลายล้างนั่นแหละ skill เนี้ย มันมีกำชับว่าออกตัวไวด้วยนะ คือเอ๊ะถ้าไม่ตายนี่ กำชับว่าออกตัวไวด้วยนะ แล้วก็ เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย จะลด speed อีกฝ่ายหนึ่ง 80% 3 turn โจมตีเป้าเดี่ยวนะ และทำให้อีกฝ่ายติดคำสาป นะ ก็คือคำสาปที่ว่าคือลด max HP นั่นแหละ
さて、片付けの時間だな。今こそ全地をつかむ時。我が名はルーサー。全地そのものだ。ゴミが。無駄だ。ゴミが。無駄だ。ゴミが。あまり煩わすな。見えすぎた結末だな。
นี่คือวิธีการเล่นลูเซอร์นะ ลูเซอร์ร่างสาย Chaos ที่ผมมองว่าเขาบอกว่าเหมาะกับ arena เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ skill ดาวสึกเอ็นนะมากกว่า เพราะว่ามันไปลด max HP ฝ่ายได้ไง ได้แบบทุกตัวเลยไง ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แล้วมันอาจจะไปต่อ combo กับตัวอื่นได้ด้วย อย่างเช่น พวกที่ว่าโจมตี debuff แรงขึ้นอะไรแบบเนี้ย อ่ะ เรามาเล่นสายนี่ดีกว่า สายรอ ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมใช้บ่อยสุด การโจมตีธรรมดาก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็ยังเป็นสมการหายนะเหมือนเดิม ก็คือเมื่อโจมตีชนะธาตุเนี่ย จะตีแรงขึ้นอีก 20% นะ
これはどうかな。
โจมตีสุ่ม2ตัว
小賢しい、小賢しい、小賢しい。
Photon Absorber ก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็ยังเป็นการโจมตีเป้าเดียว ดูดแต้มท่าอีกฝ่าย2แต้มนะ แล้วก็เพิ่มแต้มท่าตัวเองอีก2แต้ม ก็คือธาตุลมนั่นเอง แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง หรือก็คือลูเซอร์นะ เพิ่มให้ 20% 3 turn
おとなしくしたまえ。
อ่ะ เห็นความแตกต่างไหม ถ้าเป็นร่าง Chaos จะเป็นพลังม่วงๆ แต่ถ้าเป็นร่างรอเนี่ย มันก็จะเป็นร่างพลังสีฟ้าๆขาวๆ อันนี้เป็น skill 2นะ skill ที่2เนี่ย มันจะมีชื่อว่า ออโต้นาซัง ออโต้นาซังเลชิกินะ ก็ถ้าแปลง่ายๆก็คือออโต้นาซัง type 0นะ ถ้าแปลไทยอีกก็ เวทนาซัง ลำดับที่0นะ คือต้องอธิบายก่อนว่านาซังคืออะไร นาซังเป็นชื่อ เวทลมของเกม PSO 2 นะ แต่ในเกม PSO 2 เนี่ย เขาจะไม่เรียกว่าเวทมนต์นะ เขาจะเรียกว่าเทคนิคธาตุลม นะ ซึ่งนาซังในเกม PSO 2 เนี่ย มันจะเป็นเวทลมแบบ เป็นพายุหมุนมัน พายุหมุนละมั้ง เพราะผมไม่ค่อยใช้เวทลมสักเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยไปหาภาพมาให้ดูแล้วกัน อ่ะ เรามาอธิบาย skill ดีกว่า เป็นการสุ่มโจมตี2ตัวนะ แล้วก็ เว็บเนี้ย ไอ้ skill เนี้ยเป็นการกำชับว่าออกตัวไวเป็นคนแรกนะ เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย จะ buff Weak Attack ทุกคน 30% นะ ก็คือถ้าโจมตีเข้าจุดอ่อนหรือว่าชนะท่าเนี่ย จะตีแรงขึ้นอีก 30% นะ แล้วก็ ทำให้ 40 ทำให้อีกฝ่ายเนี่ย มีโอกาส 40% ติดมึนนะ ใช้ให้ดูง่ายกว่า
推奨面確認。放出開始。
ตายซะก่อนนะครับ
小賢しい。処分する。
ลูเซอร์เนี่ย เขามีจุดเด่นที่ว่าชนะท่าแล้วจะตีแรงนะ
処分する。
ก็เลยอาจจะทำให้ตีท่าอื่นเบา
解は出た。
ถ้าไม่ตายเนี่ย หรือ Elemental Blast เนี่ยมีชื่อว่า Diffusion Ray เลชิกินะ ลำแสงแยกมวลสารขั้นที่0นะ ก็ เป็นถ้าไม่ตายโจมตีหมู่นะโจมตีทุกตัว ทำให้อีกฝ่ายเนี่ย ลดความเร็วไป 50% 3 turn ก็คือลด speed อีกฝ่าย 50% นั่นแหละ แล้วเมื่อใช้โจมตีไปแล้วเนี่ย จะไปลดเกจ Reverse Slash อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ1จุดนะ Reverse Slash ก็คือเก็บที่ไว้สลับทีมนั่นแหละ ไป1จุด เป็นตัวป่วนใช้ได้เลยนะ ใช้โจมตีให้ดูน่าจะเข้าใจง่ายกว่า
術式展開。これで終わりにさせてもらう。森羅万象は全地へと収束する。ディフュージョンレイ。これはどうかな。これはどうかな。おとなしくしたまえ。追消滅確認。放出開始。すべての解は証明された。
นี่เป็นวิธีเล่นแต่ละสายของลูเซอร์นะ คือลูเซอร์เนี่ยมันมีข้อดีเยอะมาก แต่ไม่สุดสักทางไง ก็คือ เอาไปสู้กับธาตุน้ำได้สบายเลย อย่างที่เห็นว่าทำไมผมเอามาใช้ลง arena ข้อดีของมันคือ เวลาลูเซอร์ใช้ skill Photon Absorber เนี่ย เขาจะเพิ่มแต้มธาตุตัวเอง2แต้มไง แล้วก็ไปลดแต้มธาตุอีกฝ่ายได้ด้วยนะ ซึ่งส่วนใหญ่เวลาผมลง Guild War ผมจะเลือกทีมที่เป็นธาตุน้ำส่วนใหญ่ จะได้กวาดเรียบ แล้วก็เอาทีม Chaos เนี่ยไปกวาดอีกทีมนึงแค่นั้นนะจบ นี่ก็เป็นการเล่นลูเซอร์โดยร่างต่างๆนะ
答え合わせの時間だ。
ก็ ที่ทำคลิปช้าเนี่ย เพราะผมไปหาข้อมูลส่วนหนึ่งแหละ แต่ผมก็ยังมึนๆอยู่ดีเรื่องลูเซอร์เนี่ย แต่เอาเป็นว่าลูเซอร์ที่เราเล่นในเกมเนี่ย เขาคือลูเซอร์ในโลกโอเมก้านะ ไม่ใช่ลูเซอร์โอราเคิล นะ ก็ คงไม่มีอะไรแล้ว ก็จะขอจบการรีวิวตัวละครล่วงหน้าลูเซอร์นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ไปละ